มื้อนี้พาพี่พาน้องมาหอยเชอรี่สีทองนะครับมื้อนี้ที่แต่น้อยเลี้ยงไว้เนาะครับเนาะ เป่งน้ำออกแล้วจะเอาไปก้อยนะครับมื้อนี้ พี่ให้น้องเบิ่งจักเล็กจักน้อย โอ้ หน่วยหอย นี่ในบ่อปูนเป่งน้ำออกเนาะครับนี่เนาะ ไข่หอย โอ้ ไข่หอยเชอรี่ครับ ขึ้นไข่ หน่วยพอดี
พอดี พอดี
พอดีก้อย
ตัวนี้มันหน่วยน้อย
แต่น้อยแล้ว
เหลือแต่หน่วยใหญ่ ตัวนี้เอาไว้เฮ็ดพันธุ์ก่อนเนาะ
เออ เฮ็ดพันธุ์ก่อนเนาะ
เอารุ่นกลาง นี่เนาะ
ครับ โอ้ย
แม่งเพิ่นแฮงโชว์หน้าพี่น้องเอ้ย มันกินอิ่ม
ถ้าบ่เป่งน้ำออกสิเก็บยากจักหน่อย เป่งน้ำออกเก็บง่าย
เปลี่ยนถ่ายน้ำไปเลย
ตัวพ่อพันธุ์ไปก็หลายเติบเลยนะครับ นี่เลยเอาไปก้อยมื้อนี้ อ่ะ มาทางพี้ ถ่ายเบิ่งตัวเพาะนะครับ เดี๋ยวอยู่ข้างบ่อครับมื้อนี้ อยู่ข้างบ่อ ที่กระสังกบตัวนี้ครับ นี่ไข่กำลังเพาะ หน่วยน้อยๆครับ ที่ตรงคูลงแล้วครับ หน่วยน้อยครับ อยู่ตามขอบบ่อหน่วยน้อยหน่วย หน่วยใหญ่ โอ้ หน่วยน้อยลังหลายเด้อครับ ช่วงนี้กำลังเพาะพันธุ์นะครับ อีกจัก 2-3 เดือนเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ ครับ โอ้ ผลหน่วยหอย บรรยากาศก็ดีนะครับ มันครึ้มนะมันผม โอ้ย น้ำหนองสาก็หลายเลย ฝนตกสามสี่เทื่อแล้วครับ บ่อนี่กำลังสิเตรียมการเอาหน่วยน้อยมาลงนี่นะครับ อ่ะ แต่น้อยกำลังเก็บอยู่ทางนี้ ปลาครับ ไปก้อยหอยนำกันครับฮะนี่
สวัสดีค่ะ กระแตน้อยค่ะ มื้อนี้กระแตน้อยจะพามาก้อยหอยเชอรี่พี่น้อง ได้หอยเชอรี่สีทองมา นี่หัวแบบพอดี หัวงามๆพี่น้อง อ้าว มื้อนี้จะเฮ็ดวิธีก้อยให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้อง เครื่องปรุงก็มีผงชูรส มีข้าวคั่ว พริกป่น แล้วก็ปลาแดก หรือว่าปลาร้า แล้วก็ใส่บักนาวนำพี่น้อง มีหอมชีใบเลื่อย แล้วก็หัวหอม มีพริกซอยมานำ มาปรุงก่อนพี่น้อง ผงนัวใส่ลงไป ตามด้วยพริกป่น เอาจักหน่อย ใส่พริกซอยอยู่ ข้าวคั่วใส่จักหน่อย กลิ่นหอม ตามด้วยน้ำปลาร้านัวๆ บีบบักนาวลงไป บักนาวจากต้นหอมๆ เก็บมาใหม่ๆ บ่แม่นว่าจากต้นซื่อๆ เก็บมาใหม่ๆ พี่น้อง ใส่เครื่องลงไปเลย พริกซอย หัวหอมแดง หอมชีใบเลื่อย โอ้ คือหลายแท้ หอมชี ใส่ส่ำนี้ซะก่อน คนให้เข้ากัน กลิ่นหอมคัก เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก้อยหอยเชอรี่สีทอง เอาแบบเผ็ดๆ มื้อนี้ ไปแซ่บๆ นำกันค่ะ
สวัสดีครับ
กระแตน้อยค่ะ
บ่าวกำครับ
มื้อนี้พามากินก้อยหอยเชอรี่ หอยเชอรี่สีทองพี่น้อง ได้ผักอีเลิศหรือว่าใบชะพลูมากินกับ แล้วก็มีผักติ้วมานำ หอมชีใบเลื่อย แล้วก็ผักชี
ใบกอกนะครับ
มีใบกอก
ใบกอกครับ มื้อนี้
บอกกันว่าเอาใบกอก
ข้างครัวครับ
เอามาแซ่บๆ นำกันค่ะ
อ่ะครับ ท่านี้แซ่บๆ ด้วยครับ เปิดคอกันครับ นี่ใบกอกครับด้วย
สดก่อน
เก็บมาใหม่ๆ จากต้นเลย นี่
หัวหอย
ไปยุบลองกัน กินกับใบกอกแซ่บเลยครับ ออกสมไม่ร้อยจังหน่อย
หอยเชอรี่สีทอง จะยำง่ายกว่า ไอ้หยังเกาะ หัวดำๆเนาะ
ตุกสดเนาะครับเนาะ ใส่กับพริกแดงๆ
ใส่พริกซอยค่ะ <laughs> ถ้าจะเอาแบบ พริกป่นมาโหลด กระแตน้อยกินนำบ่ได้พี่น้อง มันจะเผ็ดแรงเกิน
นี่คือฮ้อนครับ
แซ่บหอมข้าวคั่ว ข้าวคั่วกับบักนาวเนาะ
สอกสอก
กับผักติ้วก็ส้มไม่ลอยดีขนาด
โอเคบ่ผักติ้ว
แซ่บ มาลองเบิ่งบ่ผักกัน
บีบมะนาวใส่มันครับ เพิ่มความเปรี้ยวไปครับ
อ้าว มันต้องบวงสดเนาะ ลูกหนัก
ใบกอกกินกับกุ้งเต้นนี่เนาะ
ผักติ้วอ่อนๆ งามๆ พี่น้อง ผักชี
ผักติ๋วกับใบกอกบ่ได้เก็บไก่เด้อครับ อันผักติ๋วอยู่หน้าบ้าน <laughs> ข้างบ้านครับ อืมครับอืม
โอ้ พริกซอยหลายแท้ <laughs>
โอ้จวดขนาดครับ
กินกับผักติ๋วนี่แซ่บ ใส่ผักติ๋ว
นั่นเนาะ อ่ะอืม ให้มันจะใบกอก
แสดงว่าบ่เห็นเลยเนี่ยแต่ถึง
บ่ <laughs> มันจะใบกอก <laughs> สีคือกันนะครับ ผักติ๋วอยู่ข้างใต้
อันนี้ก็หอม บีบใส่
อืม ขึ้นดังแล้วครับ โอ้ความเผ็ดเนี่ย พบปากที่ไหนต้องความเผ็ด
เป็นจั่งใดล่ะ แม่นว่ามักเผ็ดหลาย <laughs>
เก็บใหม่ๆหอมดีเนาะ โอ้
มดแดง
มันแดงเหรอ
มดแดงมาไกล มานำผักมา บีบหมวดอีกได้เนี่ย
อืม
ก็จั่งบ่ได้ถืกพริกตอนพริกซอย
อืม โอ้สะใจขนาดเลย แนวนี้ครับมันจังถึง
พี่น้องย้ำมานี่พี่สาว
อืม อืม
มันคือบางๆ
อืม เห็นไหม
พริกสวยอะ
<laughs> โอ้ ยำพุดพุดดีขนาดเลย มันสิบ่ค่อยเหนียวมันยำปุ๊บพุดพุดดีครับ ตัวนี้ผมสู้ได้ครับตัวนี้ อันหัวสีดำๆเนี่ยสู้บ่ได้แล้วครับตัวนั้น
นี่มีปนมาอยู่หัวหนึ่งพี่น้อง แบบตัวนี้หัวสีดำ
ยุบลงก่อนครับ
ต่างกัน กับสีทอง
ช่วงนี้แต่น้อยกำลังขยายพันธุ์นะครับ
ส่วนไปโหลดบ่ได้พี่น้อง
สิไปซื้อปอกมาใส่อยู่ครับ
บอกว่าขยายพันธุ์อยู่ไส
หืม
ขยายพันธุ์อยู่ไส ก็จะเอามาต้มทำไม
ซุ่มมันออกเป็นหน่วยๆนะครับ เอา แม่พันธุ์มาต้มเนี่ยแหละครับโอ้ย
เป็นไงอะ
โอ้ย
พริกร้อยหลายโพด
อ่ะ
เอาบ่
อืม อ๋อ นี่จะหูน้ำตาครับมันเอ้ย ของคู่กันแล้วล่ะครับ มันพริกสวนหนึ่งบ่ครับคนเดียวก็คือ
<laughs> ทั้งกินทั้งไห้แล้วพี่น้อง
พี่น้องว่าอยากอยู่บนเผ็ดแห้งสดผัดว่า มันบ่เผ็ดมันบ่แซ่บเด้อครับ
นั่นแหละเพิ่นว่าแต่กระแตน้อย ใส่มันสีจืดเพิ่นว่า ย้านมันบ่ได้รสชาติ เป็นไดล่ะ ทั้งกินทั้งไห้
อืม
บ่ซิ
อืม นี่ผัก ไปของนี่แซ่บเลยครับ ใส่กับก้อยกุ้งนี่เนาะคือสิยังสิเลือดเด้อครับ
มื้อนั้นเห็นกุ้ง ลืม
มีตลาด
แม่น ไปย่างอยู่ตลาด
เมื่อเช้าก้อยกุ้งมาจัด มาสู่พี่สู่น้องกินเนาะครับเนาะ ใบกอกกำลังปรุงหลาย
ก็ย้อนบ่ได้เอา ยังเผ็ด มันไม่เหมือนอันนี้
บ่แม่นดอกสิตั้งเผ็ดอีหลีล่ะครับ <laughs>
เผ็ดหลายว่าบ่ออกพี่น้อง เอาเข้าห้องท้องบ่บัดนี้
อืม ไม่ได้ครับ เอาห้องถ่วงนะครับ นี่ก็ ปากหมอ
บ่แม่นไอ้หยังเกาะไอ้ใบผักติ้วมันจะเป็น เหนียวๆ
อ๋อ
เหนียวติดฟัน
อืม สูบไปกรอบก็ได้นะ
ไม่มีนี่ก็หลาย
ยังมีคอปเตอร์บ่มีเป็นไดครับมัน ยังไม่มี
เอ้าคือบ่อยากขึ้นวะ
นั่งอยู่ข้างบ่อนะครับมัน บ่ไกลจากบ่อผมว่าเป็นแล้วครับ หันหลังใส่สระ ก็สิมีแสงเหลื่อมจักหน่อยนะครับเนาะ ยามเที่ยงนะครับ
พวกมันก็ ไปปักเสือ
นกสียาครับ โอ้สุดพริกเบิดแน่เนาะ แต่สิคักนั่นน่ะเนาะ สุดยอดโลดแล้วครับไปสุดเบิดนี่
เอาบานเจ้า
ไว้เอาอยู่แล้วบ่ต้องบอกไว้ <laughs> ของมักเลยครับ
ว่าพริกป่นบ่เผ็ด แต่พริกซอยนี่พอดีเอามาคลุกเข้ากันแล้วมันก็ เพิ่มความเผ็ดเข้าไปอีกพี่น้อง
อ๋อก้อยหอยเชอรี่สีทอง แซ่บเลยครับ โอ้แน่นอนนะครับ บอกซะก่อน
<laughs> อิหยัง จำน้ำ
น้ำบ่ค่อยหลายครับมื้อนี้
ก้อย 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 อ่ะ ปิดเด้ แซ่บหอมๆ เนาะ
หอม
หอมกลิ่นมะนาว
หอมกลิ่นมะนาว เก็บมาใหม่ๆ ครับ ใส่กับใบกอก โอ้ แซ่บครับ มื้อนี้ก้อยหอยเชอรี่ นี่ล่ะ ก้อยเทื่อแรกครับ หอยเชอรี่นะครับเนาะ ส่วนมากมีแต่ตำครับ เลยเอามาก้อยลองเบิ่ง โอ้ ก็แซ่บอยู่ครับ
มื้อนี้กระแตน้อยก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามัก ถ้าชื่นชอบจั่งใดก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กระแตน้อยแหน่เด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
กับบ่าวกำขอลาไปก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ